นะครับนะก็จากการที่ได้ร่วมกันสอบสวนนะครับในลักษณะสหวิชาชีพนะครับเนี่ยสามารถขอมาต่อศาลออกหมายจับตัวผู้ต้องหาหรือในแบงค์ได้นะครับ แล้วก็กับ เมื่อผู้ปกครองได้พาเด็กทั้งสามคนนะครับนะเข้ามาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร กรรมที่ตัวเองเนี่ย ก็มีอาชีพเป็นเอ่อเป็นนักเรียกว่าเป็นนักต่อยนะครับ นะเมื่อเอ่อ เมื่อเด็กเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ไว้วางใจนะครับตัวสิทธิพันธ์เนี่ยก็อาศัยความใกล้ชิดกับเด็กนะครับโดยที่เด็กไม่ทันระวังตัวนะครับนะหลงเชื่อไปแล้วนะครับจึงได้อาศัยโอกาสเหล่านี้เนี่ยกระทำล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนะครับโดยการ ใช้ วิธีการดังที่ปรากฏอยู่ใน บันทึกแถลงข่าวนะครับนะ ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทั้งสามคนนะครับหลายครั้งนะครับนะต่อมานะครับนะหลังจากออกหมายจับแล้วรับสารภาพนะครับ คือผมต้องกลับเรียนว่าในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กเนี่ยนะครับนะวันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะเพราะเป็นต้นทางที่นำสู่เรื่องการค้ามนุษย์ นะครับนะแล้วสิ่งสำคัญที่เห็นได้ชัดก็คือรูปแบบเนี่ยการกระทำเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจึงได้สั่งให้ทุกกองบัญชาการนะครับนะรวมทั้ง ในส่วนท่านผบตรเองนะจึงปราบปราม การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กโดยเฉพาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ความรุนแรงมีสูงขึ้นนะครับแล้วก็การเข้าถึงตัวเด็กเนี่ยง่ายขึ้น เนื่องจากเด็กใช้เวลาบนหน้าเพศของเด็กเนี่ยนะครับจากรายงานเนี่ย มีแค่ประมาณ สามพัน คนนะแต่ณวันนี้นะครับ
ท่าน ผู้บังคับการนะคะ ท่าน ผู้บังคับการจังหวัดนะคะเป็นปลัดชลบุรีเนี่ย มีสถานการณ์เด็กถูกล่วงละเมิดและถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเยอะมากนะคะเป็นทั้งประชากรแฝงแล้วก็ประชากรที่อยู่ในพื้นที่เองนะซึ่งคณะทำงานของเรา
ให้ผู้ปกครองไว้วางใจ คือถ้ามีอะไรก็สามารถ
การเลยครับในฝ่ายสืบสวนเนี่ย ให้สืบสวนดูว่าพฤติการของนะครับ
มาตลอด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคดีแบบเนี้ย จะเป็นประเภทแบบเจอจ่ายจบ ช่วยว่าเอ่อ ต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเรื่องมันถึงโรงพักแล้วเนี่ยหรือถึงอะไรแล้วเนี่ยต้องให้เป็นเยี่ยงอย่างอาจจะไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามีชุมชนสำคัญที่จะเข้าไปถึงโรง
ให้ผู้ปกครองไว้วางใจ คือถ้ามีอะไรก็สามารถ